ลีน่าจัง ซัดป้าติ๋ม ขอกล่องสุ่มพิมรี่พายร้อยเก้าเก้าเก็บเงินไว้กินข้าวเถอะ สิบหก ธันวาคม หกสี่ ลีน่าจังจันจา ไลฟ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวโหดคุยกับลีน่าจัง ถึงกรณีมีคุณป้าท่านหนึ่งชื่อป้าติ๋ม อัดคลิป ติ๊กต็อก สื่อสารไปยังพิมรี่พาย โดยระบุว่า ตนเองอดออมเงินและมีเงินอยู่ สองร้อย บาท กินข้าวเหนียวจิ้มกับปลาร้าสับทุกวัน เพื่อไว้สั่งซื้อกล่องสุ่มของพิมรี่พาย อยากให้พิมรี่พาย เปิดขายกล่องสุ่มคนจน ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยใส่อะไรก็ใส่มา เพชรทองเงิน กี่ล้านก็ว่ากันไป ฝากด้วยทำให้ได้นะสำหรับคนจน คลิปนี้มียอดผู้เข้าชมถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน ครั้ง มีทั้งกระแสเห็นด้วยและกระแสตีกลับจากชาวเน็ต ว่าให้เก็บเงินไว้กินข้าวเถอะ กล่องสุ่มคือกล่องสุ่มจะมาขอหวังให้เขาใส่เงินมาให้ได้หรอ จนป้าติ๋มออกมาอัดคลิปขอโทษชาวเน็ต บอกว่าไม่ได้เป็นการไปกดดันพิมรี่พายนะ เพราะเป็น เอฟ ซี และชื่นชอบพิมรี่พายอยู่แล้ว น้อมรับคำติทุกข้อความ ด้านลีน่าจังได้ไลฟ์ระบุว่า วันนี้มีคนจนเป็นผู้หญิงสองคน โพสต์คลิปบอกว่า อยากให้แม่ค้าออนไลน์จัดกล่องสุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เผื่อจะโชคดีได้เงินเป็นล้าน อุตส่าห์อดข้าวกินแต่ข้าวเหนียวกับปลาร้าทุกวัน เพื่อจะมีเงิน สองร้อย บาท น่าสงสารคนไทยพวกนี้เนอะ ไม่มีสมองหรอคะ สองร้อย บาทไปซื้อกับข้าวเพื่อเป็นเสบียงมาเก็บไว้ ทำกับข้าวได้ตั้งกี่วัน ไม่รู้จักประหยัด ตำน้ำพริกกะปิเอง ซื้อผักมาต้มกินเอง จะได้ประโยชน์กว่าไหม เธอคิดหรอว่าเขาจะมาแจกให้เธอล้านหนึ่ง เขาทำธุรกิจเขาต้องมีกำไร โง่ ไม่มีสมอง การที่จะรีบออกไปทำมาหากิน ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ปีใหม่ คนเขาจ้างงานกันเยอะ ร้านอาหารร้านค้าเขาเปิดกันหมดแล้ว แทนที่จะรีบไปทำมาหากิน เงินที่เก็บไว้สองร้อย เอาไปทำให้มันเป็นสองล้าน นี่กลับบอกจะไปซื้อกล่องสุ่ม เพื่อจะได้เงินเป็นล้าน เห็นว่าเขาเป็นแม่พระชอบช่วยเหลือคน เขาสร้างเรียกว่า ซี เอส อาร์ สร้างภาพลักษณ์ให้องค์กร เขาจะเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ ตอนนี้กล่องสุ่มมันเป็นที่นิยม แม่ค้าออนไลน์หลายคนออกมาทำกล่องสุ่ม เพื่อจะระบายของออกไปให้หมด มันไม่มีหรอก เชื่อแม่สิ ไม่มีใครโง่ทำธุรกิจแล้วมาแจกแบบนี้หรอก แต่อย่างไรก็ดี เมื่อพิมรี่พายได้เห็นคลิปของป้าติ๋ม พิมรี่พายได้ตอบรับคุณป้าว่า ให้คุณป้าท่านนี้แอดไลน์ทีมงานเข้ามา ส่งชื่อที่อยู่มาเลย ปีใหม่นี้จะส่งกล่องสุ่มไปให้เป็นของขวัญ ให้คุณยายมีความสุขที่สุด ยายติ๋มขอกล่องสุ่มคนจนพิมรี่พายขอมาก็จัดให้เป็นของขวัญปีใหม่ สิบห้า ธันวาคม หกสี่ กล่องสุ่มยังเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงบนโลกออนไลน์หลังจากที่นุ่นนพลักษ์บิวตี้บล็อกเกอร์ได้ขอซื้อกล่องสุ่มเครื่องสำอางในราคากล่องละ หนึ่งแสน บาทเพื่อจะไปทำคอนเทนต์ในช่องของตัวเองจากเพจ Facebook พิมรี่พายขายทุกอย่างของนางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์หรือพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์ชื่อดังจนทำให้เกิดประเด็นข่าวทำยอดการขายได้หนึ่งร้อยล้านบาทภายในสิบนาทีเท่านั้นนอกจากกล่องสุ่ม หนึ่งแสน บาทแล้วยังมีกล่องสุ่มราคา หนึ่งหมื่น บาททำยอดขายได้หนึ่งร้อยล้านบาทเช่นกัน จากนั้นลูกค้ายังได้รับเซอร์ไพรส์จากกล่องสุ่มพิมรี่พายอาทิรถยนต์ ไอโฟน สิบสาม ทองคำและของที่คุ้มค่าเกินราคาที่เสียไปจนทำให้เกิดกระแสโด่งดังด้านสคบต้องประกาศออกกฎกล่องสุ่มขึ้นมาทันทีเพราะเกรงว่าจะทำให้ผู้บริโภคถูกเอาเปรียบจากแม่ค้า ล่าสุดมีชาวเน็ตเป็นคุณยายท่านหนึ่งชื่อยายติ๋มอัดคลิป ติ๊กต็อก สื่อสารไปยังพิมรี่พายโดยระบุว่าตนเองกินข้าวเหนียวจิ้มกับปลาร้าสับทุกวันเพื่ออดออมเงินและมีเงินอยู่สองร้อยบาทไว้สั่งซื้อกล่องสุ่มพิมรี่พายโดยอยากให้พิมรี่พายได้เปิดขายกล่องสุ่มคนจนในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโดยอยากให้ใส่อะไรก็ใส่มาใส่เพชรใส่ทองใส่เงินสักสี่สิบบาทถึงห้าล้านบาทก็ว่าไปฝากไว้ด้วยทำให้ได้นะสำหรับคนจนคลิปนี้มียอดผู้เข้าชมถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งมีทั้งกระแสเห็นด้วยและกระแสตีกลับจากชาวเน็ตจนทำให้ยายติ๋มออกมาอัดคลิปขอโทษชาวเน็ตบอกว่าไม่ได้เป็นการไปกดดันพิมรี่พายแต่อย่างใดเพราะเป็น เอฟ ซี และชื่นชอบพิมรี่พายอยู่แล้วน้อมรับคำติทุกข้อความ อย่างไรก็ดีเมื่อพิมรี่พายได้เห็นคลิปในระหว่างที่เธอนั่งรับประทานอาหารอยู่มีทีมงานนำคลิปจากเพจ Facebook ข่าวสดมาให้ดูโดยในเนื้อข่าวระบุว่าเกิดประเด็นดราม่าพิมรี่พายไลฟ์พูดคุยกับลูกค้าแล้วมีลูกค้ารายหนึ่งบอกขอกล่องสุ่มสองร้อยบาทพิมรี่พายบอกว่าเก็บเงินไว้กินข้าวเถอะซึ่งไม่ได้พูดถึงยายติ๋มแต่เป็นการพูดคุยกับลูกค้าที่อยู่ในไลฟ์จึงทำให้พิมรี่พายตบมือให้เพจข่าวสดแล้วบอกว่าพิมรี่พายไม่ได้บอกยายคนนั้นเลยเขียนข่าวโยงไปได้เก่งมากและได้ตอบรับคุณยายท่านนั้นว่าให้คุณยายท่านนี้ติดต่อไลน์มาส่งชื่อที่อยู่มาเลยจะส่งกล่องสุ่มให้ของขวัญยายในวันปีใหม่นี้ให้คุณยายมีความสุขที่สุดและทิ้งท้ายว่าหนูไม่ได้ว่าคุณยายนะคะแต่พูดเล่นกับเพื่อนลูกค้าในไลฟ์ สุดปลื้ม ต่ายอรทัยขึ้นบิลบอร์ดยักษ์ใจกลางเมืองนิวยอร์ก สิบห้า ธันวาคม หกสี่ เป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับศิลปินลูกทุ่งหญิงไทย ต่ายอรทัยดาบคำ จากสังกัดแกรมมี่โกลด์เจ้าของฉายาสาวดอกหญ้า ต่ายอรทัยถือเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกที่สร้างสถิติยอดขายไว้สูงสุดติดต่อกันถึง สาม อัลบั้ม ยังสร้างสถิติยอดดาวน์โหลดเพลงสูงสุดในเพลงเจ้าชายของชีวิต ตลอดจนมีผลงานเพลงที่ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวบน YouTube อีกมากมายหลายเพลง อาทิ เพลงสิเทน้องให้บอกแน่ เพลงสั่งได้สั่งแล้วเป็นต้น ซึ่งเธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง แสดงอยู่บนบิลบอร์ดที่ Times Square กลางมหานครนิวยอร์ก ในแคมเปญ Spotify Equal ในเดือนธันวาคม ซึ่งสื่อถึงโลกดนตรีที่จะไม่มีคำว่าเพศมาแบ่งกั้นอีกต่อไป ลงบน Instagram แจ้งข่าวดีในครั้งนี้ โดยระบุว่า ภาพต่ายที่นิวยอร์กค่ะทุกคน Thank you Spotify Thailand ที่สุดของความภาคภูมิใจ มาไกลที่สุดในชีวิตของการเป็นนักร้องแล้ว นี่คือของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว สำหรับเส้นทางนักร้อง นี่คือความสำเร็จร่วมกันอีกครั้งค่ะ เป็นของขวัญ เป็นกำลังใจ เป็นประวัติศาสตร์ ที่จะจารึกไว้ในใจต่ายตลอดไปค่ะ ขอบคุณทาง Spotify ที่เลือกต่ายเป็นศิลปินลูกทุ่งคนแรก ที่ได้ร่วมแคมเปญ Equal ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ทั้งนี้แคมเปญ Spotify Equal เริ่มมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นเดือนที่มีวันสำคัญอย่าง International Women's Day เป้าหมายของแคมเปญนี้คือต้องการให้ทุกคนสนับสนุนในความสามารถ และเห็นความสร้างสรรค์ในด้านดนตรีของผู้หญิง ซึ่งความน่าสนใจของแคมเปญนี้คือ Spotify รวบรวม Local Playlist สามสิบห้า Playlist โดยนำมาจากศิลปินกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตทั่วโลก และมากไปกว่านั้น Playlist เหล่านี้จะถูกนำไปขยายให้คนกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลกได้ฟัง ซึ่งทั้งหมดถูกรวบรวมเข้าไปอยู่ใน Equal Hub โดยในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ศิลปินจาก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ได้แก่ ปามี่ อีฟ ปานเจริญ ก็ได้ขึ้นปก Playlist Equal Thailand มาแล้ว และในเดือนธันวาคม เป็นต่ายอรทัย นับเป็นสองศิลปินหญิงของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ที่ได้ขึ้นบิลบอร์ด Times Square New York สองเดือนต่อเนื่องกันจากแคมเปญนี้
แหนมยุคน หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนทีมข่าว EasyYukhon สามารถ add ไลน์ EasyYukhon เข้ามาได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้ามาสั่งได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางสามารถ inbox เข้าไปในเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนและอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ใต้คลิปสามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยค่ะ
ทนายตั้มพ้นมลทินให้ของขวัญปีใหม่อัจฉริยะ สิบหก ธันวาคม หกสี่ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคมโพสต์ภาพที่ตนเองถ่ายคู่กับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพร้อมข้อความบนเพจ เฟซบุ๊ก สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนระบุว่า วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ผมดีใจมากครับขอบคุณศาลอาญาตลิ่งชันที่พิพากษาอย่างเป็นธรรมตัดสินคดีที่นายอัจฉริยะใส่ร้ายผมประเด็นวิ่งเต้นอัยการให้สังคมเข้าใจผิดได้รับความเสียหายมาตลอดต่อเนื่องหลายปีวันนี้ผมพ้นมลทินแล้วศาลตัดสินว่านายอัจฉริยะมีความผิดจริงจำคุกสองปีปรับ หนึ่งแสน บาทจำเลยเบิกความเป็นประโยชน์อยู่บ้างลดโทษให้หนึ่งในสี่คงจำคุกหนึ่งปีหกเดือนปรับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโทษจำคุกรอการลงโทษมีกำหนดสองปีถ้าคิดว่าจบแค่นี้ก็โลกสวยไปหน่อยรอลงอาญาวันนี้ปีหน้าอาจรอนอนคุกสุขสันต์วันปีใหม่ครับพี่ชาย และยังเพิ่มเติมใต้โพสต์ของตัวเองว่าเดือนหน้าลุ้นอีกคดีนะพี่ชายฟ้องเท็จเบิกความเท็จนำสืบเท็จที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงนี้หนักหน่อยนะอย่าเพิ่งท้อมีอีกหลายคดีครับ สำหรับคดีดังกล่าวศาลอาญาตลิ่งชันอ่านคำพิพากษาคดีอาญาดำที่ แปดหนึ่งเก้าทับสองห้าหกสาม ซึ่งนายสิทธาเบี้ยบังเกิดฟ้องนายอัจฉริยะในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากรณีใส่ร้ายนายสิทธาเรื่องวิ่งเต้นอัยการล้มคดียาเสพติดเป็นผู้มีอิทธิพลข่มขืนสาวโดยศาลตัดสินว่านายอัจฉริยะมีความผิดจริงจำคุกสองปีปรับ หนึ่งแสน บาทจำเลยเบิกความเป็นประโยชน์อยู่บ้างลดโทษให้หนึ่งในสี่คงจำคุกหนึ่งปีหกเดือนปรับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโทษจำคุกรอการลงโทษมีกำหนดสองปี จากการโพสต์ของทนายตั้มทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเห็นภาพที่นั่งคู่กันแบบสนิทสนมแสดงความเห็นว่า เห็นแวบแรกหลงดีใจนึกว่ากลับมาดีกันแล้วอยากให้กลับมาร่วมมือกันช่วยสังคมอีกครั้งแต่ถึงอย่างไรก็แสดงความยินดีกับทนายตั้มด้วยถือเป็นของขวัญวันปีใหม่ขอให้ทนายตั้มชนะทุกคดี หากยังจำกันได้ ทั้งนายอัจฉริยะและนายสิทธาได้เคยมีความสนิทสนมในการช่วยเหลือประชาชนในคดีต่างๆ จนกระทั่งมาแตกคอกัน และนำมาสู่การฟ้องร้องดำเนินคดี ครูสอบติดบรรจุครูผู้ช่วยอันดับหนึ่ง ดีใจล้มทั้งยืน สิบหก ธันวาคม หกสี่ ผู้ใช้บัญชี ติ๊กต็อก รายหนึ่ง โพสต์คลิปวิดีโอของครูชายท่านหนึ่ง สวมชุดเครื่องแบบลูกเสืออยู่ภายในห้องพักครูที่นั่งลงไปกองกับพื้น และกำลังร้องไห้เสมือนจะเป็นลม แต่นั่นเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ และมีครูท่านอื่นๆมาช่วยประคองให้ลุกขึ้น หลังจากรู้ผลสอบบรรจุข้าราชการเป็นครูผู้ช่วย โดยผู้โพสต์คลิประบุว่า สอบติดแล้วเก่งมากที่หนึ่งเลย ดีใจแบบล้มทั้งยืน สอบติดได้ที่หนึ่ง ตรวจสอบครูท่านนี้ใช้บัญชี ติ๊กต็อก ชื่อว่าทศ ที พี สามห้า มีชื่อว่าทศพร ซึ่งก็ได้โพสต์คลิปของตัวเองที่ล้มทั้งยืนด้วยความดีใจ โดยระบุข้อความว่า ดีใจจนขาอ่อน สอบบรรจุครูผู้ช่วย หกสี่ ขอบคุณแรงบันดาลใจของตัวเอง โดยใส่เพลงเก็บทรงไม่อยู่ของศิลปินแวนโกะที่มีผู้เข้าชมสูงถึง สี่หมื่น กว่าครั้ง โดยชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกับความพยายามหลายปีที่ผ่านมา ดีใจกับครูคนใหม่ แถมยังได้คะแนนเป็นอันดับที่หนึ่ง ความสำเร็จคือรางวัลของนักสู้ นักสู้ที่แม้จะล้มกี่ร้อยครั้ง แต่ก็ยังไม่เคยคิดจะท้อถอย ยินดีด้วยนะครับ ขอให้เริ่มต้นกับชีวิตข้าราชการครูอย่างภาคภูมิใจครับ เข้าใจความรู้สึกคนสอบติดเลยครับ สมหวังในความทุ่มเท ยินดีด้วยครับ ถ้าเป็นหนู หนูก็คงจะเป็นลมแบบอาจารย์แน่ๆ สอบติดว่าดีใจแล้ว ได้ที่หนึ่งด้วยนี่คือที่สุดของความภูมิใจ สมกับความตั้งใจแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่ายินดีอย่างมาก ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูคนใหม่ ที่ก้าวเข้าไปเป็นข้าราชการเต็มตัวแล้วนะคะ ขอให้ก้าวหน้าในอาชีพนี้นะคะ ซึ่งชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาสอบถามเทคนิคแนวทางการอ่านหนังสือให้สอบติดบ้าง โดยครูทศพรได้เข้ามาตอบว่า ฟังคลิปจาก YouTube แล้วก็จดบันทึกเอาครับ โดยครูทศพรได้เข้ามาตอบกลับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีให้เป็นจำนวนมาก
ไส้อั่วยุคนค่ะ ของเรามีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้า inbox มาที่เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ